ครับก็ต่อมานะครับจะขอพูดเรื่องของ E R Patient Safety Goal นะครับซึ่งเป็นประเด็นที่สำคัญใน ทู พี Safety นะครับ ในห้องฉุกเฉินนะครับเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ในห้องฉุกเฉินเนี่ยมันสามารถป้องกันได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามีเรื่องของ ER Safety เนี่ยจะสามารถป้องกัน Adverse Event ได้เกือบถึง เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในแง่ของ E R นะครับอย่างที่เรารู้กัน E R เนี่ยจริงๆมันคือ Emergency Room นะครับแต่ว่าตอนนี้เราจะรู้สึกว่า E R เนี่ยมันเหมือน everything room นะเป็นทุกอย่างนะครับซึ่งบริบทของ E R เนี่ยหนึ่งก็คือมันแข่งกับเวลาเวลาเราจะรักษาคนไข้เราก็จะมีแข่งกับเวลานะครับเป็นช่วงระหว่างความเป็นกับความตายข้อต่อมาคือไม่มีอะไรแน่นอนนะครับในห้องฉุกเฉินความหมายก็คือว่าบางทีคนไข้เนี่ยไม่สามารถบอกอาการหรือบอกประวัติได้ชัดเจนนะครับข้อที่สามคือ E R ก็จะเหมือนเป็นห้องเรียนแห่งความเสี่ยงแล้วก็มีประเด็นที่สำคัญคือเรื่องของห้องฉุกเฉินแออัดนะครับ สำหรับสาเหตุนะครับ root cause ของห้องฉุกเฉินนะครับมีการทำงานวิจัยนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ถึง สองพันสี่ นะครับเพราะว่าสามสาเหตุหลักคือที่เกิด adverse event นะครับหรือ root cause นะครับก็คืออันที่หนึ่งก็คือเรื่องของการสื่อสารนะครับอันที่สองคือเรื่องของการ training เรื่องที่สามคือเรื่องของการประเมินผู้ป่วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเอา E R Safety Goal นะครับจากความเสี่ยงทั้งหมดที่พูดมาทั้งหมดนะครับมาตั้งเป็น E R Safety Goal นะครับซึ่งสำหรับ patient ก็จะมีอยู่ ห้า ประเด็นก็คือเรื่องของ ทรี อาร์ นะครับเรื่องที่สองคือการ effective diagnosis หรือการวินิจฉัยที่ถูกต้องนะครับเรื่องที่สามคือการสื่อสารหรือ communication technique นะครับเรื่องที่สี่คือเรื่องของ patient flow นะครับเรื่องที่ห้าคือการเตรียมความพร้อมกับภาวะฉุกเฉินและสาธารณภัยนะครับอันนี้เป็นประเด็นด้าน patient safety นะครับแต่สำหรับด้าน personnel นะครับเราเน้นอยู่สองเรื่องก็คือเรื่องของ ambulance safety แล้วก็ workplace violence นะครับ ในแง่เรื่องที่หนึ่งนะครับสำหรับเรื่องผู้ป่วยนะครับเรื่องของ effective triage นะครับก็จะสอดคล้องกับ มาตรฐานของสรพนะครับเรื่องของการเข้าถึงและเข้ารับบริการนะครับ ในแง่ของ triage นะครับเราในคำแนะนำของ Two Patient Safety Goal เนี่ยเราแนะนำว่าต้องมีการจำแนกและจัดระดับการรักษาตามความเร่งด่วนนะครับหรือความรุนแรงของผู้ป่วยนะครับและเราควรจะใช้ evidence based triage ห้า level นะครับซึ่งจากการศึกษาเนี่ยพบว่า triage ห้า level เนี่ยจะดีกว่า triage สาม หรือ สี่ level นะครับข้อที่สามคือเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยเนี่ยควรจะมีกิจกรรมที่เรียกว่า triage round ความหมายคือถ้าคนไข้กำลังรอตรวจอยู่นะครับก็ควรจะต้องมีการไปประเมิน triage ซ้ำเป็นระยะๆนะครับซึ่งในกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้ประกาศเรื่องของ เอ็ม โอ พี เอช อี ดี triage นะครับเป็นมาตรฐานการคัดแยกในห้องฉุกเฉินนะครับของโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งเราตั้งเป้าหมายว่าควรจะมี under triage เนี่ยน้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ over triage น้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับเรื่องที่สองนะครับเรื่องในแง่ของ ER Safety Goal นะครับคือเรื่องของการวินิจฉัยที่ถูกต้องนะครับหรือ effective effective diagnosis นะครับ สาเหตุนะครับใน effective diagnosis ในห้องฉุกเฉินนะครับจากการศึกษาเนี่ยพบว่าโอกาสวินิจฉัยผิดพลาดเนี่ยจะพบหนึ่งในสิบของผู้จะพบได้หนึ่งในสิบของผู้ป่วยที่มาที่ห้องฉุกเฉินนะครับส่วนใหญ่ขั้นตอนที่มักผิดพลาดเนี่ยจะเกิดจากสี่ขั้นตอนนะครับอันที่หนึ่งคือการแปลผลแลบผิดพลาดการตรวจร่างกายผิดพลาดประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เรื่องของ document ผิดพลาด สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นเรื่องของบุคลากรเอง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนสาเหตุนะครับมันมักจะเกิดจาก cognitive error นะครับหรือเรื่องของหลงลืมหรือการขาดทักษะนะครับประมาณ พบถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในแง่ของ patient เนี่ยพบได้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากนั้นก็พบในแง่ของเรื่องของ consultation กระบวนการสื่อสารแล้วก็ภาระงานนะครับ สำหรับวิธีการที่เราจะป้องกันลดการวินิจฉัยผิดพลาดนะครับใน ทู พี Safety เนี่ยเราได้กำหนดว่า จะมี ยี่สิบห้ากลุ่มโรคนะครับหรือกลุ่มอาการที่ ที่มักจะเกิดการวินิจฉัยผิดพลาดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเอา ยี่สิบห้า กลุ่มโรคนะครับไปตั้งไปเขียนเป็น guideline นะครับที่เรียกว่า Red Flag Sign นะครับมีทำ process checklist นะครับแล้วพัฒนาระบบ Trigger System เช่นใช้ระบบ Clinical Decision Rule นะครับใช้ guideline หรือ protocol ใช้เรื่องของ เอส โอ เอส Score นะครับหรือเรื่องของ Electronic Medical Record นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราควรจะต้องพัฒนาเรื่องของ Teamwork แล้วก็ระบบ Communication นะครับเช่นใช้ เอส บาร์ นะครับหรือใช้ ซี ยู เอส หรือ Assertive Communication นะครับอันนี้เป็นกระบวนการนะครับในแง่ของห้องแลบหรือ เอ็กซเรย์เนี่ยควรจะต้อง เอ็กซเรย์หรือห้องแลบก็ควรจะต้อง support งานในห้องฉุกเฉินนะครับควรจะมีการกำหนดระยะเวลาที่เหมาะสมที่จะต้องรายงานค่าแลบหรือค่าเอ็กซเรย์นะครับและในแง่ของ leadership หรือในแง่ขององค์กรเนี่ยควรจะสร้าง supportive supporting ecology นะครับเช่นจัดหาทรัพยากรที่จำเป็นนะครับเรื่องของการสร้าง safety culture หรือการใช้เทคโนโลยีหรือ เอ ไอ มาช่วยในการวินิจฉัยเป็นต้นนะครับ ประเด็นที่สามคือเรื่องของ effective communication นะครับ effective communication เนี่ยจะแบ่งเป็นสองส่วนคือส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนที่มีการเราสื่อสารกับผู้ป่วยและญาตินะครับส่วนที่สองก็เป็นการสื่อสารระหว่างทีมนะครับส่วนที่เรา สื่อสารกับผู้ป่วยและญาติเนี่ยเราจะใช้คำว่า ไอ ดี อี ที นะครับแล้วก็ส่วนที่สื่อสารกับทีมเนี่ยเราใช้หลักของ Team Step นะครับ สองจุดศูนย์ นะครับ ไอ ดี อี ที คืออะไรนะครับ A เนี่ยย่อมาจาก acknowledge ก็คือว่า มีการยิ้มสบตาทักทายหรือเรียกชื่อนะครับ ต่อมาคือ introduction เนี่ยเราควรจะแนะนำตัวเองแนะนำทีมและความสามารถของทีมมีการสอบถามชื่อคนไข้นะครับ อันที่สามคือเราควรจะบอกเรื่องเรื่องของ duration คือระยะเวลาที่คนไข้จะต้องรอในห้องฉุกเฉินนะครับ E คือ explanation ก็คืออธิบายการวินิจฉัยแผนการรักษาต่างๆนะครับตัวสุดท้ายคือ T คือ take care หรือ thank you นะครับควรจะเน้นย้ำการปฏิบัติตนตามคำแนะนำต่างๆนะครับซึ่ง อันนี้เราจะเรียกว่า ไอ ดี อี ที นะครับ ในแง่ของการสื่อสารระหว่างทีมเนี่ยเราจะใช้หลักของ Team Step นะครับหรือ Team Strategy Tools to Enhance Performance and Patient Safety นะครับซึ่งจะมีกระบวนการในการพัฒนาทีมนะครับโดยจะมุ่งเน้นอยู่สามเรื่องคือเรื่องของ performance attitude แล้วก็ knowledge ของทีมนะครับ ในเรื่องของ Tool and Strategy Summary นะครับที่ใช้ในเรื่องของทีม Step เนี่ยก็จะมีหลายอย่างนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเด็นเรื่องของการสื่อสารนะครับ เช่นใช้ S bar นะครับใช้ Closed Loop Communication นะครับมีการ brief ก่อนรักษาผู้ป่วยเป็นต้นนะครับ ซึ่ง outcome ที่จะเกิดขึ้นถ้ามีการสื่อสารกันระหว่างทีมเนี่ยเราก็จะคนไข้ก็จะปลอดภัยนะครับ แล้วก็ทีมก็จะทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ประเด็นต่อมาคือ effective patient flow นะครับหรือการไหลของผู้ป่วยในห้องฉุกเฉินนะครับ เราต้องสร้าง patient flow ให้มีประสิทธิภาพเพื่อลดความแออัดของห้องฉุกเฉินนะครับ เมื่อห้องฉุกเฉินแออัดนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะเกิดทั้งผลเสียก็จะเกิดกับผู้ป่วยนะครับ คนไข้ก็จะอัตราเสี่ยงชีวิตสูงขึ้น ระยะเวลานานรอขึ้นนะครับ โรงพยาบาลก็จะเกิด adverse event สูงขึ้นนะครับ บุคลากรก็จะเครียดไม่มีความสุข มีความรุนแรงในห้องฉุกเฉินเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาเรื่อง emergency department crowding ก็จะเป็นประเด็นที่สำคัญในห้องฉุกเฉินนะครับคำถามก็คือว่า emergency department crowding ก็คืออะไร เราก็ความหมายมันก็คือว่ามี demand นะครับ มีมีจำนวนคนไข้นะครับมากกว่า capacity ของ E R ที่จะดูแลคนไข้ได้นะครับ ซึ่งเมื่อ demand มากกว่า capacity เนี่ยก็จะทำให้เกิดความเสี่ยงกับทั้งบุคลากรกับทั้งผู้ป่วยนะครับ อย่างนี้คือเราก็จะเรียกว่า emergency department crowding นะครับในแง่ของ emergency department crowding เนี่ยมีคำแนะนำว่าเราควรจะแบ่ง flow ของคนไข้ในห้องฉุกเฉินเนี่ยเป็น สาม ส่วน ก็คือส่วนที่เรียกว่า door to doctor นะครับ หรือส่วนที่ สอง คือเรียก doctor to disposition นะครับ ก็คือส่วนที่แพทย์วินิจฉัยจนแพทย์ตัดสินใจว่าจะรักจะ discharge หรือจะ admit นะครับ และส่วนสุดท้ายคือ disposition ถึงถึง discharge หมายถึงว่าส่วนตั้งแต่แพทย์เนี่ยตัดสินใจว่าจะวินิจฉัย เอ้ยแพทย์เนี่ยจะตัดสินใจว่าคนไข้จะกลับบ้านหรือ admit เนี่ยจนถึงคนไข้เนี่ยออกจากห้องฉุกเฉินนะครับ ซึ่งจะมีกระบวนการในการพัฒนาต่างๆกันนะครับ เพื่อสร้าง effective patient flow นะครับ เช่นในส่วนของ door to doctor นะครับ เราควรจะมีเรื่องของ quick triage นะครับ มีเรื่องของการ register ผ่าน kiosk นะครับ เรื่องของการ doctor at triage นะครับ มี nurse initiate order นะครับ ส่วน doctor to disposition เนี่ยควรจะมีการกำหนดเรื่องของ two hour target นะครับ เพิ่ม improve turnaround time ของ lab กับ X-ray นะครับ มีการใช้ เอ ไอ Electronic Medical Record มีการใช้ Lean เป็นต้นนะครับ ในส่วนของ disposition to discharge เนี่ยควรจะมีเรื่องของ observational unit แล้วก็โรงพยาบาลเนี่ยควรจะมีเรื่องของ bed management นะครับ คือการบริหารเตียงนะครับ ในแง่ของ two hour target นะครับ เรากำหนดว่าโรงพยาบาลเนี่ยควรคนไข้สีแดงเนี่ยฉุกเฉินวิกฤตหรือสีแดงสีส้มนะครับ ควรจะอยู่ E R ไม่เกิน สอง ชั่วโมงนะครับ โดยใช้สูตร สอง ต่อ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง สอง ส่วนแรกเนี่ยก็คือใช้สำหรับวินิจฉัยโรคและรักษาโรค ส่วนต่อมาคือใช้สำหรับ consultation หนึ่งส่วนนะครับ ใช้สำหรับเตรียม admit ผู้ป่วยนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของ Effective Hospital Preparedness for Emergency นะครับหรือ HOPE นะครับก็คือการเตรียมตัวเรื่องของโรคและภัยสุขภาพในห้องฉุกเฉินนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขก็มี guideline ที่เรียกว่า Hospital Safety Index นะครับซึ่งเป็นคู่มือในการประเมินความเสี่ยงของห้องฉุกเฉินและของโรงพยาบาลนะครับเมื่อประเมินเสร็จแล้วเนี่ยควรจะเอาความเสี่ยงนั้นมาจัดทำแผน แล้วก็ซ้อมแผนประเมินการซ้อมแผนนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาในช่วงโควิดนะครับในแง่ของ Effective Hospital Preparedness for Emergency เนี่ยห้องฉุกเฉินเนี่ยก็พยายามสร้างเรื่องของ New Normal อี อาร์ เพื่อรับมือคนไข้โควิดนะครับส่วนแรกที่เราเริ่มทำก็คือเรื่องของ ที อาร์ นะครับ ที อาร์ ในส่วนของโควิดเนี่ยจะแบ่งเป็น สอง ส่วนคือ หนึ่ง คือประเมินระดับความรุนแรงของผู้ป่วย กับ สอง คือประเมินระดับความเสี่ยงต่อการติดเชื้อของผู้ป่วยนะครับซึ่งจะทำให้มีการแยกกันระหว่างชัดเจนนะครับว่าคนไข้คนนี้มีความเสี่ยงต่อโรคติดเชื้อมากน้อยแค่ไหนนะครับมีการจัดลำดับนะครับที่เพิ่มขึ้นนะครับจากเลเวลหนึ่งถึงห้า ปกติก็จะประเมินเรื่องของความเสี่ยงต่อการติดเชื้อเพิ่มขึ้นมานะครับ มีการจัดแบ่งโซนที่ชัดเจนครับว่าถ้าเป็นคนไข้มีความเสี่ยงสูงเนี่ยเราจะต้องไปอยู่ห้อง negative pressure นะครับถ้าเสี่ยงปานกลางเราก็ใช้ไปอยู่ที่ isolate area ถ้ามีความเสี่ยงระดับมาตรฐานนะครับก็อยู่ในพื้นที่ อี อาร์ ตามปกตินะครับแล้วมีการแบ่ง บุคลากรก็จะใส่ชุด พี พี อี ตามที่กำหนดนะครับ มีการแบ่งโซนอย่างที่เห็นในภาพนะครับ ในแง่ของ การทำ procedure ที่เป็น high risk procedure หรือ procedure ที่มี aerosol generation นะครับก็จะมีการแบ่งพื้นที่นะครับไปทำในห้อง negative pressure หรือทำใน isolation area นะครับ ก็ สำหรับ ER Safety ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ